ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ คู่นะครับเอสปันญ่อลนะครับ พบกับเอลเช่นะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นทางฝั่งนะครับเอสปันญ่อลนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะกับเกมในลีกนะครับ 7 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ เป็นการชนะ 6 และเสมอ 1 เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับเอลเช่นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดนะครับ พวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ และเกมนี้นะครับเอลเช่เองพวกเขานะครับ จะต้องบุกมาเจอกับงานที่ดูไม่ง่ายแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์มนะครับ ภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังนะครับ ของ 2 ทีมนี้กันดู ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเอสปันญ่อลนะครับ ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดูมีทรงเยอะกว่านะครับ บวกกับ เอสปันญ่อลเองนะครับ เกมในลีกในบ้านนะครับ ช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ถือว่า ดูไว้ใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับเอสปันญ่อลนะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มนะครับ ได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้นะครับ เห็นคนเลือกเชียร์เอสปันญ่อลนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับไอ้นกแก้วเอสปันญ่อลนะครับ ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มนะครับ ภาพรวมในช่วงหลังของ กันดูนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างนะครับเอสปันญ่อลนะครับ เองทรงของพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าเยอะนะครับ บวกกับเกมในช่วงหลังนะครับ ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกนะครับ ด้วย เกมนี้เชื่อว่าเจ้าบ้านนะครับเอสปันญ่อลนะครับ น่าจะ เปิดบ้านนะครับ เก็บ3แต้มนะครับ ไม่น่ายากนะครับ <coughs> ก็ขอฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับ ไอ้นกแก้วเอสปันญ่อลนะครับ ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ